สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวแบงค์100 บาทรัชกาลที่ 9 ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แบงค์100 บาท ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง รุ่นนี้เขาผลิตมาแค่ 2 ปีหนึ่ง เขาเจ้าก็เซาผลิต ก็มีรุ่นอื่นมาแทนเนาะค่ะเนาะ รุ่นสมเด็จพระเจ้าตาก เพิ่นผลิตมาแค่ 2 ปีหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ก็แบงค์ใหม่ๆ อยู่พี่น้อง แบงค์ใหม่ๆ ได้มาจากเงินทอน นี่เพิ่นทอนให้ป้าเดือนใหม่ๆ อยู่ ป้าเดือนได้มาแต่โดนแล้วล่ะ พอดีไปซื้อของเขาทอนมาให้ ยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่ ป้าเดือนก็ได้หลายใบอยู่พี่น้อง อันแบบนี้ป้าเดือนได้หลายใบอยู่ ป้าเดือนก็เก็บไว้ ได้หลายใบอยู่พี่น้อง อันนี้ก็ยังใบใหม่ๆ อยู่ พระเจ้าตากสิน เก็บไว้เด้อ ภายภาคหน้าก็สิได้มีราคา เพราะว่าอันแบงค์รุ่นนี้เขาเจ้าผลิตบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เห็นบ่ อันเหลี่ยมๆ พี่น้อง ก็สิมีอันแบงค์ มีคำว่า 100 บาทอยู่นำ อันที่เหลี่ยมๆ วิบวับวิบวับนี่ล่ะพี่น้อง มี 100 บาทนะ เห็นบ่ 100 บาทรัชกาลที่ 9 เบิ่งเลข เบิ่งเลขเด้อพี่น้องเด้อ เลขอัน 8B 997 9874 พี่น้อง 9874 นี่ก็เลขอาราบิก หมวดกอไก่เนาะพี่น้องเนาะ 997 9874 พี่น้อง เลข 8 นำหน้า แล้วก็ 997 อีก เบิ่งเลขเด้อพี่น้อง เลขก็ 997 ก็งามอยู่ 9874 ลงท้าย ป้าเดือนก็เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันนี้ป้าเดือนก็เก็บได้หลายใบอยู่ เก็บไว้หลายใบอยู่พี่น้อง บ่แม่นได้แปรพันอยู่ติ แปรพันอยู่ดอก เพราะว่าป้าเดือนเก็บมาหลายเทื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แบงก์อันนี้ป้าเก็บได้หลายเติบอยู่ ป้าเดือนเลยถอดออกจากอัลบั้มมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอันเดียว ได้หลายแบงก์อยู่พี่น้อง อันนี้ถอดออกจากอัลบั้มมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะ แบงก์ยังใหม่ๆอยู่พี่น้อง แบงก์ยังใหม่ๆอยู่ เพราะว่าเขามาจากธนาคาร เขามาทอนให้ป้าเดือน ป้าเดือนก็เลยเก็บไว้ ยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่พี่น้อง แบงก์ยังใหม่อยู่ คันเฮาแคงจั่งซี้ก็สิเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในวงกลม เป็นเงาๆอยู่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นนั่น เลขร้อยเนาะพี่น้อง เหลี่ยมๆอยู่ทางในวงกลมอันเหลี่ยมๆ ก็สิเป็นเลขร้อย คันเฮาหันใส่ไฟจั่งซี้ก็เห็นนะ เห็นพี่น้องเห็นบ่ นั่นล่ะ เป็นเลขร้อยของแบงค์ 100 บาท รัชกาลที่ 9 เลขวิบวับวิบวับ เห็นเป็นร้อยเลยพี่น้อง ยังใหม่อยู่ คันใหม่สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ก็เห็นง่ายเนาะพี่น้องเนาะ แบงก์สวยงามพี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อ ข้างหน้าเป็นของพระเจ้าตากสินมหาราช นี่ ทรงวันม้านำพี่น้อง พระเจ้าตากสินมหาราช เห็นบ่ เขาเขียนไว้ ปี พ.ศ. 2511 กับ 2311 พี่น้อง กับ 2325 พี่น้อง 2325 เนาะ เดี๋ยวอ่าน พ.ศ. ให้เบิ่ง เขาเจ้าผลิตสอง พ.ศ. ติ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนี่เด้อพี่น้อง ฝากบ้านป้าดวงสองกับดวงเดือน 49 นี่เด้อพี่น้อง อัน 49 นั่นเป็นเลขมงคล เลขสี่คันหามสามก้อนเส้า เก้าหน้าเก้าหลัง อันนี้ก็ Duangduean Phromsamut อ่านว่าพรหมสมุทรเด้อ บ่แม่นอันพรหมสมุทรธร คือเพิ่นอ่านให้ป้าเดือนฟังเด้อพี่น้อง ส่วนมากคนสิอ่านแต่ว่าพรหมสมุทรธร จริงๆ อ่านว่าพรหมสมุทร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย กราบงามๆ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ Thank you you so much for watching.
ให้เบิ่งงามๆ พี่น้อง แบงค์ ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งงามๆ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้อง กู๊ดไนท์ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ